เอาบาร์ขึ้นมาอย่างนี้ ศอกต้องไปข้างหน้านะ press ขึ้นตอน press ขึ้นอ่ะเอาหัวดันอ่า เราย่อ แล้วขึ้นอย่างนี้ตอนที่เราหมดแรงอ่ะ เหมือนมันโกงแต่มันช่วยให้ไหล่เราหมดจริงๆแค่นั้นเอง เฮ้ยมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่แรงต้องมีกล้องอยู่แรงต้องมีเออเพราะถ้ามาตรงเนี้ยมันจะโดน trap ค่อนข้างเยอะแค่นั้นเอง
Okay.
เปิดศอกขึ้นไอ้เงี้ยจะโดนหลัง ก้อนนี้
Void.
โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Sason Classic นะครับ ไม่ได้ ถ่ายนานเลย ก็อันนี้เหลืออีกแค่สอง week out นะครับ ในการที่จะไปแข่งขันก็ดูหุ่นเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ โชว์กล้ามมีโชว์กล้ามโชว์กล้ามโชว์กล้ามเออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นไหล่กันเพราะว่ามันใกล้วันแข่งแล้ว ใกล้ๆโปรแกรมแข่งเนี่ยเล่นอะไรบ้าง แต่ของท็อปก็ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนโปรแกรมไปค่อนข้างเยอะละเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันท่าแรกผมจะเล่นเป็น อันนี้ เป็น military press นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก็คล้ายๆ shoulder press เลย แต่ว่าเรายืนเล่นนะครับ
Okay.
เอา เอาบาร์ขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ก็ท่านี้นะครับก็ เซตจากตรงนี้เราจะขมิบก้นตลอด แล้วก็เกร็งท้องแล้ว press ขึ้น up อ่า ลง ศอกต้องไปข้างหน้านะ press ขึ้น ตอน press ขึ้นอ่ะเอาหัวดัน อ่า เอาหัวดันไปข้างหน้า press ขึ้นปั๊บหัวดันไปข้างหน้า อ่ามันจะเป็นประมาณนี้
Okay.
ตอนลงต้องเกร็งท้องดีๆ อ่า ถ้าไม่เกร็งท้องมันจะไม่นิ่ง อ่ะบิ๊กพอจะหมดใช่ไหม ลองย่อขาแล้ว อ่ะปั๊บ เห็นไหมมันจะง่ายขึ้น ทีนึง อัพเหยียบวางเลย
ย่อขาเนี่ยมันช่วยอะไรอะ
จริงๆอ่ะการย่อขา มันมีข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียคือถ้าสมมติว่ามันเล่นได้แหละตอนแรกอ่ะ แล้วทำเงี้ยมันจะได้น้อยแต่ถ้าสมมติว่า
อ่ามันจะไม่โดนไหล่อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะใช้แรงเหวี่ยงมากกว่า น้ำหนักจะไม่โหลด แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราย่อ แล้วขึ้นอย่างนี้ ตอนที่เราหมดแรงอ่ะ เหมือนมันโกง แต่มันช่วยให้ไหล่เราหมดจริงๆแค่นั้นเอง
Okay.
อืม
ใช้ให้ถูกเวลา
ใช้ถูกเวลาฮะฮะ
โอ้
เล่นตรงนั้นเลยเล่นตรงนั้นเลยไป
ว้า
เฮ้ยมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่แรงต้องมีกล้องอยู่แรงต้องมีเออกล้องอยู่แรงต้องมี สองที่ ทีหนึ่ง อ๊อฟ เหยียบ ท่าที่สองนะครับเราจะเป็นเล่นเป็น side lateral อันนี้ผมก็เคยสอนแล้วเดี๋ยวสอนใหม่ก็ได้อะก็คือการกางแขน ไปข้างๆนะครับ แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะมันจะกางออกข้างหน้าอ่ะเห็นไหม ก็ออกข้างหน้าหน่อย มันจะไม่มาตรงนี้ เพราะถ้ามาตรงเนี้ยมันจะโดน trap ค่อนข้างเยอะแค่นั้นเอง
Okay.
ท่านี้เราก็เล่น ยี่สิบครั้งนะครับผมก็ประมาณ แปดเซตวันนี้เพราะว่าเราเล่นท่าแรกเป็นนี้ที่แล้ว นะลายกล้ามเนื้อ จุดนี้มาจุดนี้ หมดแล้ว เก็บเลย โอเค ให้ทายอายุเท่าไหร่ เมนไว้ข้างล่าง อายุเท่าไหร่เดี๋ยวให้คนเมนไว้ข้างล่าง โยกอย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่ อย่างนี้คุณแขน อย่างนี้อ่ะแล้วโยนไป อ่ะ กลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้อ่ะเออนั่นแหละขนาดกว่าเดิมไง เออโดนโดนกว่าไหม ทีนึง หนักกว่าเดิมไหม
เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบ ช่วงนี้หิวไหม
หิวตอนนี้ก็หิว
แต่ช่วงนี้กล้ามท็อปขึ้นดีมากเลยนะ แห้งขึ้นเยอะเลย วางเลย drop สิบ เล่นตรงนั้นเลยไปอีกสิบ เซตสุดท้ายของ side raise นี่ครับ อันนี้เป็นเซตที่แปดแต่ปกติผมเล่นสิบเซตเนาะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นเซตที่แปดก็คือจะ drop สิบสองโลสิบทีไล่ไปถึง
ห้า
ห้าโลแต่ห้าโลอ่ะจะเล่นยี่สิบทีก็คือต่อเนื่องไม่มีหยุด ลุย
Okay.
เราจะเล่นแบบหยุดให้ดู
เล่นเล่นเลยนะ
เล่นแบบหยุดให้ดู
เล่น โยงไปข้างหน้า มองบน มองบน ดี เป็นไงบ้างไซเลส
ตายอะไม่ไหว
ไม่ไหวอาการเป็นไงครับ
ไม่ดีแสบไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
เออ
โอเคเดี๋ยวไปเจอเนี่ยท่าที่สาม โอเคอันนี้ท่าที่สามจะเป็นไหล่หลัง อันเนี้ยผมจะเอามา adapt นะเพราะว่าเครื่องมันเต็มปกติผมจะเล่น face pull แต่เนี่ยมันก็ใกล้เคียงเล่นได้หมดก็คือปรับเบาะไว้ ล่างสุดเลย จับข้างนอก อ่ะแล้วเรา เราเปิดตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ไหมแล้วก็ดึงจะโดนไหล่หลัง ลงสุดขึ้น เออข้อศอกต้องตั้งฉากนะอย่าอย่างงออย่างนี้นะให้เปิด
Okay.
โอเคบิ๊กไป อ่าเห็นไหมเนี่ยจะโดนไหล่หลังจะตรงนี้ ลึกหน่อยบิ๊ก แทงศอกมาหาพี่ เออนั่นแหละแทงศอกมาหาพี่นั่นแหละ ดี ดีไป ท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่ จริงๆไม่ใหม่จริงเล่นนานแล้วแต่ว่า ผมไม่ได้เล่นท่านี้นานมากแล้ว ท็อปมา เล่นเป็นใช่ไหมท่านี้
ไม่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 แน่ใจ
ท็อป เหมือน face pull ทุกอย่างเลยแค่เราเล่นกับเครื่อง
อ๋อ
แทงศอกออกข้างนอกเหมือนเดิม ต้องบอกว่าท่านี้ท็อปไม่เคยเล่นนะ จับนี่ จับนี่
สปายเหรอ
จับปลาย แล้วทำทุกอย่างให้เหมือน face pull เปิดศอกขึ้นไอ้เงี้ยจะโดนหลังเปิดศอกขึ้นอ่ะโดนยัง
ยาก
เนี่ยเห็นไหม อัพนี่โดน ท็อปเอาศอกขึ้นสูงกว่านี้อ่าอย่างนี้เห็นนะ เนี่ยจะทำงานศอกซ้ายศอกซ้ายสูงหน่อยอ่านั่นแหละโดนนะ
ดีอ่ะ
ยี่สิบ ศอกสูง
ไซส์สูงไม่ได้มันตึงอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ สูงยัง
อ๋อ
สูงยัง เยี่ยม ดี ดี ทีเดียว เยี่ยมปล่อยเลย
ขอบคุณครับ
เออ ดี ดี
กี่ที
นี่
กี่ทีอ่ะอ่ะ
สองอีกสี่ที่ ดี เยี่ยม โดนไหม
โดนโดนแหละ
โดนโดนโดนแหละ
โดน ขวาโดน เออซ้ายก็น่าจะโดน
เออ ต้องบอกก่อนไอเนี่ยมันชอบซีกซีกหนึ่ง
เป็นอัมพาต
เป็นอัมพาต
เออโดนแหละใช่ไหมมันมันปูดอ่ะใช่เออ เออ
แต่ข้างขวาอย่างนี้นะ
มันเหมือนมันกดลงอะแต่มันต้องฝืนแบบ
ไปแก้
ไม่รู้ ตอนแรกเขาจะมาเล่นอันนี้
โอเคเซตเอ้ยท่าที่สี่ ก็จะเป็น reverse fly เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
face pull
เฟซ
<laughs> ก็ face pull ก็ เล่น ของผมอะคนอื่นจะจับอย่างนี้อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาก่อน ก็คือ มันมีคนจับอย่างนี้ ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ของผมอะจับอย่างนี้เพราะว่า มันเป็นข้อต่อเดียว มันจะไม่โดน forearm
มันเลิศ
ถ้าจับอย่างเงี้ย
Okay.
ยังไงวะเงี้ย มันจะใช้ forearm เยอะด้วยเห็นไหมแค่กำก็โดน forearm แล้ว ก็เลยจับเป็นอย่างนี้
Okay.
สองนิ้วได้แข็งแรงมาก โยนแม่งหน่อย เชิดอกอีกเชิดอกไว้ เออ ลึกอีกดีไปลึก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  ลากไปลากไป ดี เยี่ยม ครับ ยี่สิบ อ่านั่นแหละ นะ ก้อนนี้ ดีท็อป เฉียงหน่อย เออ ในกล้องอย่างเวอร์ ไป ไป
อ๋อ
ยี่สิบ สุดท้าย
อืม
เยี่ยม แย่ปะ
แย่
ผมจะบอกว่าอันนี้ก็คือห้องโค้ชน้องท็อปนะแต่ว่าอันนี้ผมทำใหม่เป็นห้องพิลาทิสนะครับผมก็จะมีสี่ตัวเป็นห้อง private เนาะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ Cali rack อ่ะ Cali rack นะครับมี chair จะไหน chair วะ แล้วก็ ladder แล้วก็ reformer ที่มีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แต่ส่วนมากก็ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการก็เปิดเดือนพฤศจิกายนนะครับกลางเดือน อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าท็อปเป็นยังไงบ้างหุ่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะโพสไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูกัน
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home.
พอจบ
Take me back to a day
ฝึกเกร็งขาเลย เออต้องอยู่ตลอด เอาง่ายๆเขาต้องรู้สึกตรงนี้ตลอด ใช่ ถ้าตรงนี้หลุดจะจบเลย อ่ะนี่ต้องอยู่อย่างนี้ตลอด เห็นไหมมันเริ่มหลุดแล้ว วันนี้ไม่ต้อง cardio ฝึกอันนี้อย่างเดียว
Afraid of thirst, a hunger, pain, and take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me